ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุวัฒน์นะครับ วันนี้จะมาสอนพวกเราชาวหมอนวดทั่วโลกนะครับ แก้อาการปวดหัวไหล่นะครับ อาการปวดหัวไหล่นะครับ จุดเจ็บของที่จะสอนวันนี้นะครับ จะจุดเจ็บอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งเป็นยอดของหัวไหล่นะครับ และบางคนจะเจ็บเส้นนี้ด้วยนะครับ พร้อมกันนะครับ อาการเจ็บหัวไหล่บริเวณนี้นะครับ จะมีอาการนะครับอยู่เฉยๆไม่ปวดนะครับ อยู่เฉยๆไม่ปวด แต่ถ้ายกแขนขึ้นแล้วลงมันจะปวด เวลาจะปวด หรือเช่นเวลานอนหงายแล้วเอาแขนขึ้นข้างบน เอาลงมาแล้วปวดนะครับ ซึ่งจุดเจ็บนี้เนี่ยมักจะเกิดจากการนะครับ เกิดจากการเล่นกีฬาหนักเกินไปนะครับ เช่นวิดพื้นนะครับ วิดพื้นหนักเกินไป หรือตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้า หรือเล่นกีฬาเช่นวอลเลย์บอล มีการตีลูกบอลมากเกินไปนะครับ หรือเทนนิสนะครับ ซึ่งมีการใช้แขนและใช้กล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อซึ่งเป็นกล้ามเนื้อสองมัดใหญ่นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมัดนี้นะครับ จะครอบคลุมไปถึงหัวไหล่นะครับ ในการใช้แขน แล้วก็กล้ามเนื้อลำบอยบริเวณนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ดึงถึงหัวไหล่ยอดหัวไหล่บริเวณนี้เกิดอาการเจ็บนะครับ วิธีการนวดนะครับ วิธีการนวดนะครับ เราจะให้คนไข้นอนหงายนะครับ นวดจากฝ่ามือขึ้นไปก่อนนะครับ ถ้ามีอาการไหล่คอบ่าไหล่เนี่ย ให้นวดจากมือขึ้นไปเสมอนะครับ เราจะเปิดประตูลมข้อมือก่อนนะครับ ด้านในจะเปิดออกนะครับ ด้านนอกจะเปิดเข้า
มันเป็นตัวสอง
นะครับ หลังจากนั้นแล้วนวดแขนด้านในนะครับ ค่อยๆนวดนะครับ
ข้างบนมันเป็นกล้ามเนื้อ
นะครับ ค่อยๆดูเส้นไหนตึงนะครับ หาเส้นที่แข็งและตึงในบริเวณแขนนะครับ การนวดของผมเนี่ยจะค่อนข้างเน้นแขนเป็นพิเศษเลยนะครับ เน้นแขนเป็นพิเศษเลย เพราะผม เพราะว่าในการในการปวดพวกนี้จะเกิดจากการใช้แขนเสมอนะครับ แต่หมอนวดมักจะไม่รู้นะครับ ไปเล่นจุดเจ็บเลยนะครับ ก็เลยมักจะไม่หายนะครับ หรือไม่ดีขึ้นนะครับ อันนี้เราก็จะนวดจากแขนขึ้นไปก่อน อันนี้เป็นการสาธิตนะครับ จะนวดเร็วนิดนึงนะครับ ปกติถ้านวดจริงจะช้ากว่านี้นะครับ ทำอย่างช้าๆนะครับ
อยู่บนกระดูกกระดูกมัน
หลังจากนั้นแล้วเราก็จะนวดแขนด้านใน นะครับ นวดแขนด้านใน นะครับ นวดแขนด้านนอก นะครับ จุดเจ็บยังไม่ต้องนวดนะครับ จุดเจ็บยังไม่ต้องนวดนะครับ เรานวดแขนด้านนอกก่อน นวดให้ทั่วแขนก่อน นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราจะให้คนไข้นอนตะแคงนะครับ คนไข้นอนตะแคง นะครับ เรานะครับ เราจะสังเกตได้เลยว่า กล้ามเนื้อสะบักเนี่ยที่กล้ามเนื้อลำบอยบริเวณนี้เนี่ย จะมีเส้นแข็งมากนะครับ ถ้าปวดหัวไหล่บริเวณนี้นะครับ เส้นตรงนี้จะแข็งมาก ซึ่งสามารถคลำด้านปกติดูก่อนนะครับว่า ต่างกันเพียงไรนะครับ ต่างกันเพียงไรนะครับ เราจะพบว่าข้างที่ปวดหัวไหล่บริเวณนี้จะเป็นเส้นแข็งนะครับ ให้เขี่ยเส้นแข็งนี้เนี่ยไปเรื่อยๆเลยนะครับ เสียเส้นเส้นแข็งเนี่ยไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหายแข็งเลยนะครับ มันจะมีเสียงดังกึกกึกกึกเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณนี้จะครอบคลุมไปที่หัวไหล่บริเวณนี้เลยนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้เลยว่าข้างที่ไม่เป็นเนี่ยจะไม่แข็งนะครับ ข้างที่เป็นจะแข็งมาก นะครับ ให้กดนวดนะครับ ใช้นิ้วโป้ง หรือใช้แบบผมก็ได้ หรือใช้ศอกก็ได้นะครับ ค่อยๆกดกดบดขยี้ตรงนี้นะครับ ให้นิ่มให้ได้ก่อน นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยถึงจะไปนวดสะบักนอกรอบๆสะบักในเส้นอื่นๆ นะครับ ในเส้นอื่นๆ นะครับ เน้นตรงนี้เลยนะครับ เส้นที่แข็งเนี่ยเราจะหาเจอตรงนี้เลยนะครับ ช้าๆนะครับค่อยๆทำช้าๆนะครับนี่เป็นการสาธิตนะครับ ว่าเส้นนี้เราจะสังเกตได้เลยว่าเส้นมันจะต่อเนื่องขึ้นมานะครับ ยิ่งจุดบริเวณที่ บ่าฐานบ่าด้านล่างบริเวณนี้นะครับ สำคัญมาก นะครับ เพราะเวลาเรายกแขนยกบ่ายกไหล่กล้ามเนื้อมัดนี่จะทำงาน นะครับ ให้นวดจนกว่าจะนิ่มนะครับส่วนกล้ามเนื้อสะบักใน ก็รีดรีดไปนะครับ กล้ามเนื้อสะบักในนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะมาดู จุดเจ็บของเส้นนี้นะครับจุดเจ็บของเส้นนี้ที่ที่จะมีจุดเจ็บเส้นแรกก่อน จุดเจ็บของเส้นนี้เนี่ย ให้มันจะมันจะล้อมมาด้านนี้นะครับแล้วก็เข้าสะบักด้านในตรงมุมนี้นะครับ ให้กดมุมสะบักด้านในถ้าหาไม่เจอร่องยกแขนคนไข้ขึ้นเล็กน้อยนะครับ ยกแขนคนไข้เราจะพบร่องนะครับ วางตรงร่องนี้นะครับ กดร่องนี้ไว้นะครับ นับในใจหนึ่งถึงสิบนะครับหรือสิบถึงสิบห้าก็ได้นะครับ แล้วเราจะเห็นว่า ทำประมาณสักห้าครั้งก็ได้นะครับจากนั้นจะมีปุ่มบนนี้อยู่ปุ่มหนึ่งนะครับเราจะคลำเป็นก้อนเลยจะเจอเป็นก้อนแข็งเลย นะครับซึ่งปุ่มก้อนแข็งนี่แหละที่จะเชื่อมมาจากจุดเจ็บที่นี่นะครับจุดเจ็บที่นี่ด้วยนะครับให้คลึงก้อนตรงนี้เนี่ยนิ่มลง นะครับอาจใช้ศอกค่อยๆคลึงเบาๆ นะครับกดจนกว่าจะนิ่ม นะครับกดจนกว่าจะนิ่ม นะครับ กดจนกว่าจะนิ่มนะครับ อาจกดขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับเราจะพบเส้นแข็งขึ้นมาต่อเนื่องกับจุดที่เจ็บพอดี นะครับ หลังจากนั้นแล้วให้คนไข้วางแขนแนบลำตัวนะครับ กดจุดเจ็บ นะครับจุดเจ็บอยู่บนนี้ นะครับ หาเส้นที่แข็งกด นะครับ กดจุดเจ็บบนนี้นะครับหาเส้นที่แข็งกด นะครับ กดมาถึงนะครับกล้ามเนื้อมัดนี้จะมาต่อมาเนื่องมาตรงนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้ด้วย นะครับกดตรงนี้ด้วย นะครับ หลังจากที่ทุกอย่างคลายหมดแล้วนะครับ จุดเจ็บตรงนี้เนี่ยให้หมอนวดกดอย่างนี้ไว้ นะครับกดอย่างนี้ไว้ ยกแขนขึ้นมานะครับทำเบาๆนะครับสอง สาม สี่ ห้าทำสักสิบรอบนะครับหก เจ็ดทำสักสิบรอบนะครับ อาการปวดบริเวณนี้จะดีขึ้นนะครับเลี่ยงนะครับเลี่ยงการตัดทำงานหนักเล่นกีฬาหนักๆนะครับให้เลี่ยงไว้ก่อนนะครับเพื่อให้หายดีก่อนนะครับสามารถนัดมานวดนะครับอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับหรืออีกห้าวันนะครับนวดบ่อยๆแล้วอาการนี้ก็จะดีขึ้น ครับผม สวัสดีครับ